พาไปดูประเด็นดราม่านะครับที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวดังนะครับก็คือป้าปูนา หรือว่านางรชตะคำรอด
อ๋อ ครับ
เจ้าของกิจการปูนาฟ้าใสนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ปูดอง-อ่องมันปูที่ถูกคุณจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มนักแสดงตลกชื่อดังเนี่ยติดหนี้
อืม
ส่งของไปแล้วไม่ยอมใช้เงิน สองแสน กว่าบาทจนต้องไปขึ้นป้ายทวงหนี้กลางห้างเลยและสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับเอ๊ะกระแสตีกลับหรือเปล่าเพราะว่าเพจดังเขาแฉกลับว่าป้าปูนาเนี่ยเอ๊ะเหมือนกับก็เคยโกงเงินคนอื่นหรือเปล่า คนที่เขาเคยเป็นเหยื่อถึงขั้นบอกเลยว่านี่มันกรรมตามสนองแล้ว
อา
วันนี้เจ้าตัวมาชี้แจงว่ามันเหมือนกับมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ไปดูกันนะครับวันนี้นายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่ากันจอมพลังพร้อมด้วยนางรชตะคำรอดอายุ สี่สิบห้า ปีหรือว่าแม่ปูนาเจ้าของกิจการปูนาฟ้าใสปูดอง-อ่องมันปูนะครับที่ถูกจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มหรือว่านายนรเศรษฐ์ นักแสดงตลกชื่อดังติดหนี้จากการส่งสินค้าให้กว่า สองแสน บาทแต่ไม่ยอมคืนจนไปติดป้ายทวงเงินกลางห้างดังวันนี้เจ้าตัวก็มาชี้แจงนะประเด็นของตัวเองเนี่ย เจ็ดแปด เรื่องด้วยกัน โดยเฉพาะเรื่องของการโกงเงินกับเป็นหนี้แล้วไม่ยอมคืนนะครับป้าปูนาชี้แจงประเด็นที่บอกว่ามีการโกงค่าน้ำปูสั่งน้ำปูแล้วไม่จ่ายและยกเลิกสัญญาซื้อขายทำให้ชาวบ้านหลายคนเดือดร้อนทุนจมป้าเขาบอกแบบนี้ครับบอกว่า ตกลงว่าจะรับซื้อน้ำปูจากผู้ผลิตรายย่อยชื่อปอ
เราบอกทุกเรื่องจะไม่ปิดปิดบังเพราะที่ผ่านมาเราไม่ปิดบัง
คนนี้เป็นต้นเรื่องก่อน
เมื่อคืนตีหนึ่งกว่าที่การโทรมาหาเนี่ยเราบอกเลยว่าพี่
ซึ่งซื้อขายกันมาตลอดไม่มีปัญหา ป้าเขาต้องการปริมาณน้ำปูเพิ่ม ปอเขาก็เลยเสนอว่าป้าไปรับน้ำปูจากโรงงานสิ น่าจะได้เยอะได้สม่ำเสมอแต่ป้าเขาบอกไม่เอาไม่อยากได้จากโรงงานอยากได้จากชาวบ้าน ก็เลยบอกว่ารับซื้อไม่อั้น นะคุณปอจึงเป็นคนกลางไปติดต่อชาวบ้าน ชาวบ้านรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำน้ำปูส่งให้คุณปอ ปอก็ส่งให้ป้าปูนาต่ออีกทีหนึ่ง ปรากฏว่ามีวันหนึ่งเนี่ยป้าปูนาเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ตรวจน้ำปูที่ปอส่งมา ก็เลยยังไม่ได้โอนเงินค่าน้ำปูให้เพราะต้องขอตรวจก่อน ชาวบ้านมาทวงเงินกับปอ ปอก็มาทวงเงินต่อที่แอดมินเพจของป้าเนี่ยทวงยิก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 ตีสองตีสามตีสี่จนป้าเขาทนไม่ไหวบอกเฮ้ยมันยุ่งมากนะงั้นเลิกซื้อขาย นะน้ำปูกับปอเลย
อืม
รวมถึงชาวบ้านด้วย ปรากฏเขาก็บอกว่าเขาชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะทุนจมเพราะเขาทำน้ำปูมาตั้งสองร้อยกิโลกรัมค้างอยู่ขายไม่ได้ ชาวบ้านก็เข้าใจว่าป้าปูนาโกง คือป้าปูนาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขารับซื้อไม่อั้นก็หมายความว่าคุณก็ทำนะป้าตรวจผ่านก็จบ ก็ทำการซื้อขายกันต่อไม่ได้แบบมีสัญญาซื้อขายไม่มี พี โอ ไม่มีใบสั่งซื้อ คุณปอเนี่ยอาสาเป็นธุระตัวกลางประสานให้ ป้าปูนาก็รับปาก รับปากว่าจะซื้อแน่นอนแต่ภายหลังมันผิดใจกันซะก่อนก็เลยไม่ได้มีการทำธุรกิจกัน ก็พยายามชี้แจงว่านี่ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายเงินไม่ได้อะไรนะมันก็มีที่มาที่ไป ส่วนอีกประเด็นที่บอกว่าป้าปูนาเคยเป็นหนี้คนอื่นเหมือนกัน นะฮะเห็นบอกว่าชื่อว่าป้าแต๊กคู่ค้าปู ป้าแต๊กเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาในรายการดังนะครับที่ป้าปูนาไปออกบอกว่าป้าปูนาเคยเป็นหนี้เธอกว่า ห้าหมื่น บาทยืมไปเดือนมกราคมกว่าจะคืนก็เมษายน ที่โทรศัพท์มาต้องการจะบอกว่าเขาคืนเงินจริงๆนะแต่คืนช้า และที่จั๊กกะบุ๋มติดเงินป้าปูนาแล้วไม่ยอมคืน คนนี้เขาถึงขั้นบอกเลยว่าก็เป็นกรรมที่เคยทำเอาไว้กับป้าแต๊ก เรื่องนี้ป้าปูนายอมรับว่าเคยยืมจริงแต่ก็คืนให้หมดแล้วนะป้าปูนายืนยันว่าไม่เคยโกงใครกระแสข่าวที่ออกมายอมรับว่ากระทบต่อชื่อเสียงและธุรกิจนะ
ค่ะผลกระทบจากตรงนี้นะฝากถึงคนที่ใช้คำว่าโกง อย่าใช้โดยที่คุณยังยังไม่มีข้อมูลยังไม่มีเอกสารในมือหรืออะไรถ้ามันเกิดผลกระทบที่มันวงกว้างมากกว่านี้เราจะเดือดร้อนมากกว่านี้ค่ะ
แล้วเรื่องที่จะอ้างว่าเราเลี้ยงเด็กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะ
เราเคลียร์ได้หมดค่ะเราเคลียร์ได้หมดเรามั่นใจตรงนั้นที่เรามาเนี่ยเรื่องเด็กเราไม่กังวลเรื่องยืมเงินที่ข้อมูลเราได้มาเราไม่กังวลเลยเรากังวลเรื่องเดียวคือเรื่องโกงเราอยากรู้ว่าเราไปโกงใครค่ะ
มีคนออกมาหาว่าเราโกงมีคน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนแล้วตอนนี้ยังมีคนออกมีไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วเคลียร์
ไม่มีแล้วค่ะเคลียร์แล้วค่ะเคลียร์หมดแล้วค่ะ
เคลียร์
เราจะดำเนินการกับพวกที่โพสต์หาว่าเราโกงไหม
ไม่ค่ะไม่ดำเนินการขอกลับไปทำมาหากินในมุมของเราเพราะว่าแค่คุณโพสต์ไม่กี่ชั่วโมงตั้งแต่เมื่อคืนมาหาตอนนี้เราเชื่อว่าลูกค้าเราหายไปในออเดอร์ในที่เรารับไปเลยนะหายไปหลักแสนแล้วค่ะ
คือเขาเคลียร์อีกหลายประเด็นเลยนะครับไล่ทีละเรื่องเลยเรื่องแรกเนี่ยก็คือตอนไปออกรายการโหนกระแสเนี่ยคือมันมีพูดตอนต้นรายการว่าจริงๆป้าปูนาเคยไปออกโหนกระแสรอบหนึ่งแล้วแต่ขอไม่พูดถึง คนก็เอ๊ะเรื่องอะไรเรื่องโกงหรือเปล่า สรุปป้าเขาออกมาบอกว่าที่เคยออกมาเนี่ยมาออกโหนกระแสเนี่ยเพราะว่า มีการร้องเรื่องลูกชายถูกรุ่นพี่ในโรงเรียนทำร้าย ป้าเขาก็ไม่อยากพูดถึงนะครับเพราะว่ามันผ่านมาแล้วจบแล้วแล้วมันกระทบต่อจิตใจลูกชื่อเสียงของโรงเรียน ป้าเขาบอกถึงขั้นว่าเขาก็กระทบจิตใจเขาด้วยไม่อยากพูดถึงคือมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยเพราะเป็นเรื่องการถูกทำร้ายเฉยๆ
อืม
สองเรื่องผู้ผลิตมันปูรายย่อยส่งของไม่ได้มาตรฐานมาให้ ผู้ผลิตโทษบริษัทขนส่งดูแลสินค้าไม่ดีเสียหาย สี่หมื่นหกพัน บริษัทขนส่งชดใช้ให้ สองหมื่น ยังขาดทุนอยู่ สองหมื่นหกพัน ป้าปูนายอมรับการขาดทุนนี้เองก่อนจะยกเลิกการซื้อมันปูกับผู้ผลิตรายนี้ไป ป้าปูนาเคยรับเลี้ยงเด็กเด็กคนนั้นอายุหนึ่งขวบแล้วเด็กเอาปากจุ่มแก้วน้ำร้อนที่ป้าปูนาเทไว้เด็กถูกน้ำร้อนลวกปากแม่เด็กแจ้งความเป็นคดี ป้าปูนาก็บอกก็ศาลตัดสินไปแล้วว่าป้าปูนาประมาททำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บถูกปรับ สองพัน
อ๋อนี่ก็อีกคดีหนึ่ง
เอออันนี้เป็นเป็นเรื่องของน้ำร้อนนะฮะ
อ่า
แล้วก็ยังมีอีกสมัยป้าปูนารับเลี้ยงเด็กกลุ่มรับเลี้ยงเด็กเคยโพสต์เตือนภัยป้าปูนาว่ารับเลี้ยงเด็กราคาถูกพฤติกรรมน่าสงสัย ป้าปูนาเขาก็เลยไปแจ้งความโรงพักเหมือนกับไปกล่าวหาเขาอะนะเขาก็พยายามชี้แจงว่า โอ้โหขนาดเลี้ยงฟรีเขายังเลี้ยงให้เลยนะถ้าเกิดคนลำบากมา แต่ปรากฏว่าวันนี้คนในกลุ่มนั้นเนี่ยโทรเข้ามาในรายการดังบอกป้าปูนานะแปลกนะทำไมถึงชอบแจ้งความ ทนายความก็บอกอ้าวก็เขาแจ้งความมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือมีแม่เด็กคนหนึ่งนำลูกมาฝากป้าปูนาเลี้ยงแล้วไม่มีเงินจ่ายป้าปูนาก็ยอมเลี้ยงให้ฟรีแต่ภายหลังป้าปูนาเห็นว่าแม่คนดังกล่าวมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่สนใจลูกก็เลยแชทไปด่า นะไปด่าต่อหน้า นะแม่ของเด็ก สุดท้ายก็ผิดใจกัน ป้าปูนาทวงค่าเลี้ยงลูกย้อนหลัง ห้าหมื่น บาท
อืม
นะส่วนเรื่องจั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มที่ไปบวช ป้าก็ขออโหสิกรรมอย่าให้รับผิดชอบความผิดที่ก่อเสียก่อนแล้วค่อยบวช
อ๋อใช้หนี้ก่อนบวช
ให้ใช้หนี้เห็นบอกว่าตามหลักเนี่ยมันห้ามบวชด้วยนะ ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามต้องใช้หนี้ก่อน ตอนนี้เห็นว่าจั๊กกะบุ๋มเป็นหนี้อยู่ สองแสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ถ้าได้คืนจะไม่ใช้เงินจะเอาเงินไปบริจาคเลยและยืนยันจะยังคงไปแจ้งความดำเนินคดีเหมือนเดิม
ถ้าทางโลกนะคะอโหสิกรรมให้ค่ะอโหสิกรรมให้กับ สึกออกมาให้คุณปรับตัวเองนะคะให้คุณเป็นคนไม่ต้องเป็นคนดีมากหรอกขอให้คุณเป็นคนที่อยู่ในสังคมส่วนทางกฎหมายขอให้มันดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะก็ยังยืนยันฟ้องค่ะ
แต่เราไปแจ้งเขาบวชไม่ได้ดิเพราะว่าเราจะเป็นคดีอย่างเงี้ย
อืม
ตามตามกฎอ่ะถ้ามีคดีมันมันแจ้งบวชไม่ได้อะ
อืม
เราจะทำไงต่อ
ก็ต้องแจ้งค่ะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนของกฎหมายแจ้งไป
อืม คนละส่วน
คนละส่วนกันที่เขาที่เขาบวชไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาของเขาเองค่ะไม่เกี่ยวกับเรา
อืมแต่ถ้าเกิดเราไปแจ้งก่อนเขาบวชไม่ได้จะแจ้งทีหลังได้ไหมหรือจะจะรอเขาบวช
ค่ะ
ก็
ก่อนไหม
ก็ให้เขาใช้หนี้ก่อนสิใช้หนี้หมดก่อนสิแล้วค่อยไปบวช อ่า
อ่าใช้นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
อืม
ด้านจั๊กกะบุ๋มนะฮะวันนี้โพสต์ Facebook บอกว่าเป็นโพสต์สุดท้ายแล้วก็ข้อความตัดพ้อครับที่สังคมไม่ให้อภัย ตัดทางใช้หนี้เนื้อหาท่อนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเรื่องของการรับผิดชอบของผมคืนเงินตอนไหนคืนเงินยังไงตอบได้เลยตอนนี้เลยว่ายังครับ ยังเพราะผมเองไม่เห็นช่องทางที่จะทำให้ผมมีรายได้มาจากตรงไหนเลยในเมื่อทุกช่องทางถูกปิดหมดให้ผมเจอทางตันแต่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่ทุกคนต้องการผมมีแรงในการต่อสู้เสมอวันนี้ในเมื่อทุกคนได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมแค่อยากถามว่าพวกคุณอยากให้ผมหาเงินมาใช้หนี้กันจริงหรือเปล่าถ้าเอาชีวิตผมแลกกับความผิดที่ผมได้ก่อผมยินดี แต่ล่าสุดก็ลบโพสต์นี้ไปแล้ว และพรุ่งนี้นะฮะกันจอมพลังจะพาป้าปูนาไปแจ้งความสน.ท่าข้าม ดำเนินคดีเอาผิดจั๊กกะบุ๋มหลังที่ตอนแรกเนี่ยวันนี้นะครับจะไปวันนี้แต่ดันต้องมาเคลียร์ประเด็นดราม่าก่อน
อ๋อก็เลยพรุ่งนี้แทน
เป็นพรุ่งนี้แทน
อ่า
โอ้กลายเป็นว่าเรื่องก็บานปลายใหญ่โตนะ
บานปลายแล้วต้องแก้กันหลายเรื่อง
ครับ
อืม